สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง บัดนี้เต้ๆกับสิปาหาเห็ดพี่น้องหลังจากก็เป็ดไก่แล้วพี่น้อง ตอนช่วงเช้าๆ หมอกยังตกอยู่พี่น้องเช้านี้ตื่นมาประมาณหกโมงหมอกเต็มเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็สวยแล้วพี่น้องประมาณแปดโมงแปดโมงเจ็ดโมงประมาณนี้แหละ ไปนำกันพี่น้องไปหาเห็ด เจอแล้วพี่น้องเห็ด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 ปวก มาแล้วเห็ดปวกเจอของแท้แล้ว มันมันพี่น้องเห็ดปวก เจอของแท้แล้ว ดอกงาม เจองามแล้วดอก พี่น้อง การบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ถอยเอาพี่น้อง ลงมาเจาะเบิ่งซื่อพี่น้อง เจอจนได้วะ เจาะจิ้มเอา เห็ดปวกเห็ดปวกสุดท้ายพี่น้อง รอบสุดท้ายที่ว่าหมดแล้วบัดนี้ เข้าฤดูหนาวแล้วบัดนี้ โอ้พี่น้องการบักใหญ่นี่ มาเจออีกพี่น้องเจออีก อ้าแม่นหมดพี่น้อง แม่นหมดแล้วนี่ โอ้ต้องมันเหยียบมัน เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว เต้ๆก็ลืมเอาเสียมเอามีดมาเนี่ยมาเอายาก เจอแล้วพี่น้องเจอของแท้แล้ว วันสนุกบาแพนก็ไปเอาก็ได้บักลายนี่ อ๋อตัวพี่น้องการบักใหญ่นี่ ปวดตาบตี้นี่ มานมานมานแต่เช้าเลย นี่เป็นคนนี้ นี่พี่น้องการบักใหญ่นะแข็งขนาด มันกำลังเกิดพี่น้อง เกิดกำลังเกิดกำลังมี ปวกจิกอันนี้พี่น้อง ปวกจิก มานมานมานแต่เช้าเลย มองนี่เลยพี่น้องเห็นสองจุ่ม แค่มัน เจียบเป็นแถวใบตองมายัง ออกสุดนี่ก็ถือว่าหมดพี่น้อง สุดแรกก็ล้าขนาดสุดนี้ มันจะเป็นสุดสุดสุดท้าย นี่เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว นี่พี่น้อง นี่ เจอแล้ว จิ้มเอาเลยพี่น้อง เจอแล้วพี่น้องนี่ บอละดอกสองดอก มันเมื่อกี้ที่จุ่มหนึ่งเลยพี่น้อง ป้าพี่น้องเจอแล้วพี่น้องเป็นดอกจุ่มๆพี่น้องเอาแล้วป้าตุ๊ เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วเจอแล้ว จิ้มเอาเลยพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ อ๋อตุ๊พี่น้อง มีดอกใหญ่พี่น้องจิ้มเอาเลย จิ้มเอาเลยจิ้มเอาเลย เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว จิ้มเอา โอ้ดอกน้อยเสือเมียนก่อนพี่น้องดอกน้อยมาเอากัน ดอกน้อยจงเมียนมืออื่นจะเอา มันน้อยแห้งโพด เอาแต่ดอกใหญ่พี่น้อง นี่อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง จุ่มหนึ่ง พี่น้อง แล้วพี่น้องเจออีกแล้ว เขี่ยเอาจึงเห็นจนบ่เห็นพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง บาดหมดเลย พี่น้องแม่นหมดเลยเนี่ยปวก เห็ดปวกพี่น้องปวกเห็ดปวก พี่น้อง ปวกเห็ดปวก นี่ก็แม่นพี่น้อง โอ้ย เสียงอีกา เขี่ยนำบ่เขี่ยบ่เห็นพี่น้อง แม่นหมดพี่น้องอ้าโตะเน่าแล้วก็มีพี่น้อง ลี่เนี่ยใบตองคนกาย เห็ดดินนำพี่น้อง หลายอยู่เห็ดปวกพี่น้องเอาบ่ทัน เห็ดดินก็ได้พี่น้อง นี่พี่น้อง เอามาเก็บมาเห็นโลด รีบมาคุมไม้ ก็ได้แต่บ้านแหละพี่น้องบ้านหลายจุ่ม อากาศยังแข็งอยู่หรือว่ากินได้ หอมหอมพี่น้อง เกือบเต็มเลยพี่น้อง เกือบเต็มกระตา แล้วก็แดดก็เริ่มขึ้นเลยพี่น้อง หาเห็ดคือเก่าพี่น้องเลาะหาเห็ดเบิ่งคือเก่า เลาะจักหน่อยหนึ่งแล้วก็สิกลับพี่น้อง คันว่าแกงก็พอแกงพี่น้องพอป่นก็ป่นได้แล้วพี่น้องหลายเติบนะ มานๆพี่น้องตอนอันวันเช้านี้เกือบเป็ดเกือบไก่เลยกะ ลองมาเบิ่งเห็ดลองมาเบิ่งว่า มาเห็นก็ลงมาเบิ่งก็เจออีหลีพี่น้องเจอเห็ดปวก ดอกจูมแหน่ดอกบานแหน่พี่น้อง แต่แต่ก็เลาะแต่เพื่อนนำพี่น้อง เลาะบอนบอนมันเคยออกพี่น้อง เลาะไป มันก็สิได้กลับอีกพี่น้องบ่เห็นเลยพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องตอนเช้าๆ อ่าพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีลาไปก่อนพี่น้อง บรรยากาศ ลาไปก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้า